สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้หม่อมหมูแดกเที่ยว จะพามาเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่ ชื่อร้าน White House 98 จ้า มีอาหารเบเกอรี่และกาแฟ ที่นี่ราคาดีจับต้องได้นะคะ สปาเกตตี้คาโบนาร่าอร่อยมากมากค่ะ 89 บาทเองค่ะ กาแฟเอสเปรสโซ่เย็น หอมหอม 55 บาทเองจ้า สถานที่ตั้งอยู่ รามอินทรา117 ปากซอยแยก 6 มีที่จอดรถสบายๆ นั่งชิลๆได้เลยจ้า เป็นสถานที่นัดพบเพื่อนฝูงหลายๆคนได้เลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
โหอร่อยมาก
โอ้โห สุดยอด
ได้กลิ่นของสตรอเบอรี่จากทางเหนือเลยค่ะพูดเวอร์ไปไหมเนี่ย
โอ้โห นี่อะไรเนี่ย
นมสดสตรอเบอรี่
นมอะไรนะ
นมสดสตรอเบอรี่
นมสดสตรอเบอรี่แล้วปิดแมสจะกินได้ไหมเนี่ย แล้วทำไมมันต้องเข้ากับเสื้อสีจังเลย ไหนชิมดูก่อนซิว่าอร่อยไหม งานเลิศเลิศ อร่อยนะ
มันมีสตรอเบอรี่
อ๋อมีสตรอเบอรี่ข้างในใช่ไหม
เค้กช็อตชิ้น 29 บาทถูกมากค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ